กูละเว้าแล้วมันก็จบ
เอาเลยทุกคน
จบบ่อนเว้าหัน
ปลาน้อยนี่บ่
ถ่ายคลิปใหม่ทุกคนสุดนี้กินข้าว เป็นคลิปซอง
บอกไปกิน
มันบ่ได้มาฮอดพี่ใดอัน โตเว้าเศร้านี่นะ มันถิ่มอยู่พูน
โอ้สิชวนถึงไปอยู่ตอนแรง
นะมันพอได้ผักติ้วมันเอาผักติ้วใช่คืองามแท้อันนี้ อ่ะหัวยาว
เมื่อไหร่ก็ยังเฟซบุ๊กพากันไปสอนอยู่นี่
เอาไปตองมาห้องไหน
ห้องก็นะ ห้องกระยามันนะ
โอ้ยว่าเอาได้ก็ได้
ห้องแห้งนะ หิวเข่ากับปะนั่นน่ะ
นี่นะนี่เอาห้องนี่นี่นี่
โอ้ยจิมันหิวเนาะหิวโหดหิวโต
หิวเข่าเป็นจุก
แต่แห่งส่วนนำแต่อยู่พูนเนาะแต่
เอาปูควัน
นักไม่ใช่เลยหิวเข่ากินไม่ใช่กินที่ชั้น
น่ะ
โอ้ยผู้ปูน่ะก็อึมเยิมอยู่ก็อึมเยิม
ว้า กระดกกระโดดเนี่ยเฮ้ย
นี่นะเฮาเห็นกันใน
เองจะมาไปหมุนเอากระดกกระโดด
รูปออกน้ำ
ใครกับหมุนคือกันนั่น
ทุกคน
กินกินกินเข้ามากินนะแม่
ส่งปลิ้นนะนะไปตาสิติดกับบ้ติดจังเลย
โอ ยนางกินอยู่นางเคยอะนะ
บ้าลูมออกอยู่เลยเลย <laughs> วิทย์แล้วก็นอกแล้วก็ลูบและบาทนี่
มีแต่ลูกลูกนะเฮ้ย
เออ
นั่นได้นั่นในตานะเขาเจวออกนะ
เดี๋ยวมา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 ไอ้ว่านั่นน่ะ
มีแค่เจวนะจ๊ะ
น้ำเขาอยู่ใช้บาทนี่
นะจ๊ะ
เขาก็ได้แต่เสือเขาก็ได้นี่ มันแต่เสือ โอ้ยไม่ได้
นี่ได้ไข่นี่แก
โหแนวกินนะปะแล้ว
น่าอันตรายนะกินเขานี่
มีตอก
เบิ่งในกว่าเจียวเพิ่นก็พอแต่งแหละ จับซองคำเบิดได้เจียว
ใจอยู่ยังยังสั่งนี่นั่น
เออนะให้มันหมดเลยนะ
มันไข่ลูกเรื่อง
ไข่ลูกเฮ้ย
ไข่ตอนอยู่หน้าน่ะบ่
อืม
ไข่คนหลักนะบ่
เออ โอ้ตกตารางใช่แล้วเนาะ
โพดโพดทุกคนเอ้ย
เยอะได้เป็น
บ้านเฮาโพดว่ามีขี้หลักเนาะ
แม่มันน่ะ
โจร
โจร
อย่าเอิ้นว่าขี้หลักโจร
เมื่อคืนนี่ก็ไก่อัน
เอาเลยนี่เด้นี่ใส่นี่
ย่างก็
อันยังอันโตผักโตเว้านั่น
ไก่เพิ่นก็เสียได้เมื่อคืน
อืม
ว่าอันบ่มีไผเห็นนั่น
อืม
เออเขาโจมมาแม่มันคือบ่คือยังไข่จ้ะ
เอา
เอาก็แต่แม่ไป
คันว่าแล้วแหละเขาบ่เห็นหมองมันไข่มันสิออกมาหากิน
อืม
คุณต่อแต่ว่าหมองมันจังได้
โอ้ยยังเป็นลูกอยู่เนาะ
ว่าพื้นโจรโจรหลักไก่
จนจะได้ลูกขนาด
หลักทุกอย่างทุกคนเดียวนี่แม่ตะเกิบสังกะสี
มาขี้อ้นโต๊ะจับหนหัวพี่
อิหยัง จัก หลักมืดโทรศัพท์โทรศัพท์ทุกคนเลย
เมื่อวานฮะก็ออกไปเอาอัน นั่นน่ะ
เอากินกินนี่
ออกไปเอายังก็ กระทั่ง
แล้ว
ออกไปเอากระทั่งเมื่อวาน
พี่เอามาสิ
เอาไก่ออกไปไว้หน้ากระเสีย
ใส่กันมันก็บอกเป็นตาใส่แหละเอา
หวยมวยบ่มาบ่มวย
มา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 
กิน
ทายอยู่หั่นบ่อยู่นี่
กินรถได้หาหน่วยเลยอุ่นใจเลย
<laughs> บ่ตกมุกตกใจ
ภูมิใจแล้วบ่ได้หาหน่อย
<laughs> มาดูพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
ฮามานี่จักเม็ดจักกิโลกะว่า
โอ้
โอ้
โอ้ยจังเลยจะกระโดดตรงนี้ หาก็ท่านเนี่ยหาก็ขึ้นนี่
เออนะอยากฮู้นี่นะนี่อยากบอกพี่น้องนี่เนาะพี่น้องมันไกลส่ำใด
ยังให้ป่นบ่อน
ประมาณห้า ห้ากิโล
กระทิน ยับเขาอ้อย
เหมือนแต่บ้านเฮาหาน้องหนูเฟียนถูกบ่
ห้ากิโลบ่ฮอด
แต่บ้านเฮาฮอดน้องหนูเฟียนสิบโลแล้วนะ
ฮอดแปดโล
อืมพอทางโลน่ะไกลอยู่
กินแล้วไปต่อว่าซั่น
เออ
หมด
ไปต่อแต่ว่า
ทุกคนที่มานำกันมีบ่าวขวัญผู้เดียวบ่ได้จักหน่วย
หมอก็
สุดท้ายรอบเที่ยงทุกคน
เนี่ยทำไมเห็นอยู่หอย
อืม
นะฮัน
หืม
ทำไมเห็นหอยหน่วยมัน
โอ้ยเห็นก็เอาบ่ได้ค่ะหายใจแอไปเอากับบ่ไปเอาจะเผื่อ
หืม
อยู่เลิกก็ได้
อยู่หูอยู่โกน
โกน
โกน
อืม
ก็มีมีอยู่ประมาณสองได้เลิกเลย
เอามาจิ้มเอา
โคตรโทเลิกจีบได้เลิกแข้งอะไรเรา
อืมทางผมได้
บ่ได้ถือผ้ามานำ
คือโอ้ยโกนมันเหมือนโกนนั่นธรรมดา
อืม
คุณนะคุณธรรมดา
โกนโกนโลด
<laughs>
ถ้าโกนซื่อๆยังบ่แม่นโกนขนาด แต่จะบ่แน่เบิ่งพู้นแหล้ว โกนตัวนั้น
กินแต่ไข่นะขวัญ
เออเออเออ
อืมครับ
ดูสิ
อืมแมงวัน
กินข้าวป่า
มันก็อร่อยแล้วเนาะเฮ้ยหน่วยหนึ่งก็บ่เห็น จะเบิ่งจนว่า ไปจนว่าเมื่อยไป
เดี๋ยวหาไม่แข้งก็บ่เห็นได้
เนาะ
อืม
มันแข้งกับบ่มี
หาหยังก็บ่มี
แต่ก่อนบ่ได้อันหนึ่งยังว่าได้อันหนึ่ง
อืม
วันนี้สิหาโกะกระป๋อมเมื่อ
ให้ไก่
แค่บ่ได้กินบ่ หามือกระป๋อมเมื่อ พอได้เกาะได้แกะยังไข่ได้
อืม
มันบ่หวังเนาะเนาะ
อืม
หกบ่หวัง เบิดบ่อนหาอันดอนโตอัน โตลงไปสึ่งสึ่งสึ่งลงไปนี่นั้น ไปแม่ป่าเบิดเบิด
เมื่อไปไทยบ่อ้าย
เต้นตะลุดอยู่ เด็กไทยด้วยมั้ย
คือพกบ้อง
อืมที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแล้ว
เนี่ยอยากให้ไปเลี้ยงงัวอยู่ สิถามมึงมาใบใช่ปะ
ไปไหนเรื่องง่วงให้มันจะว่า
ไปแลแกงเขียดบ่
อืม
หัว
หัว
บอกอยู่ได้หมอแปะมื้อนั้นน่ะ ว่าพัก
บอกนะ
อันอิหยังก็
น้องคมนะ
อืม
เอ้ย
อิ่มก็มาถ่ายคลิปสิจ๊ะฉันจะไปกิน ของกินทุกคน ของกินป่าบ่ได้ <laughs> ของกินเทียมมาแต่บ้าน
ได้แต่ท้องของกินให้หน้าบ่ เถียด มาทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้ หลังจากที่ว่าพากันหาหอย กันมาทุกคนเลย
มันขอนหน่อยเอามาจนว่าเป็นจิ๊บบักใหญ่
ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมง
เที่ยงแล้วเป็นเวลากินข้าวเลย
กินข้าวนำกันทุกคน
อยากเข้าก็สั่ง ยังอยากเข้ากินเท่านั้น
โอ้ยพูนเพิ่นพูน
ไป
แอหิวแห้ง
อ๋อบ่เศร้าเนาะ
เลย
นำกาแฟ
เลยส่วนเพิ่นไปนำมากระทันซะทุกคนเลย สงสัยอิ่มมากระทันมาเลยแหละ
สวัสดีพี่น้อง
บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะอยู่กลางป่าตอนนี้กัน
กินข้าวโคกแซ่บ
ออกไปนี่ก็จะเป็นไหนาเพิ่นเด้อทุกคนเนี่ย ก็ว่าเมื่อนี้มาไกลแห้งเมื่อนี้
ฝนก็จะหา ฝนก็
มันพูดจนว่าจะผูโพน
มาเดือดนะ
มาพูดตรงนั้นนี่นะ แปดหน่วยตายเบิดคนหน่วยต้องอันเนี้ย
หมดสมวยมวยสองหน่วยคน
เอาไปสองหน่วยอยู่สูงกว่าสิบสอง
อืม
เป็นยังนะ
มันตายกองกองกันอยู่
โอ้ยตาย
บ่ได้มีหูบ่ได้มีห้อยเสียมคุดสักที
อืม
ว่ามันนั่น ออกแต่หัวเนาะ
ไปคุดมันเพราะว่าเคลียร์ออกเคลียร์ออกมันมาห้อยตาย
มันออกแต่หัวมันไปเด้
ใบมันตายอยู่แล้ว
อุ้มผ่ามันมีชมพูเขาปีน ปีนจะเอา
มี
นี่บ่
เขาจะเออ มี
เจ้าจังหวัดเสียทางหั่นเด้
มีดูยังสิมี
ทางมาใส่
ดัดไปบ้านน้อยปังหน่อย
เราใช้หน่วยปังน้อยใส่ขึ้นตะพะ
มาแล้ว
ตอนนี้เป็นลูกน้องชุด ลูกหลานชุดโลก
มือไปสามร้อย
เขาเขาเป็นผู้ชมนะคะ
เป็นผู้สุดเนี่ยว่ะ
ซื้อไปสามร้อยยังวะ
เพิ่นเสียทางใหญ่เลยเด้ เฮ็ดซื่อๆมาเลยเนาะแต่
อืม
เพิ่นไปซุ่มมื้อก่อน เมื่อวานนี่เพิ่นไปซุ่มกันเนาะ
คือหน่อย
มื้อซืน
เสียทางหลัดหลัดไปใส่ก่อน
อืมแมงวันเนาะ อืมค่ะ
กับน้อย
เสียใส่หัวปังหน่อย
เออ อืม
อืม
เออ ปังหน่อยอ่ะ แต่น่าก็เสือแล้วเนาะอืมแต่น่าเจ้าเนาะ
เนาะ น่าก็ยังนะ
คือหนังสวมสวมเลย
อืมเราจะหาเลยแหละ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าใส่ให้หน้าเลย
ควันเลยปีหน้าบ่เห็นหน้าก็ได้
หึ
บ่เห็นหน้าก็ได้ปีหน้านะ
เป็นหยังล่ะ
กินข้าวหน่อย
อืม
กินปีหนึ่งกุ้งซอง
สามหมดแล้ว
ยายก็บ่ค่อยกินบ่
นั่นแหละจะว่าง่ายก็บ่ได้คอยกินข้าวได้ง่ายกันปะ ตั้งแมงวันนี่ดิ
วันมากเลย วันลงเทป
มีซื้ออยู่ได้เขา หาลอยโล อยู่กินแบบตำหน้า
เห็นหน้าบ่เป็นสิมา
เฮ็ด ลูกลูก
เออเคยมาเนาะ
อยู่ด้วย
เคยมาเห็นแล้วเว้ย
น่ามาไก่ๆหนูอ้อย
ควันในเบิดได้นะกินนี่
แต่เพื่อการพวกเขาอ่ะ
เอาเลยได้เอาเลยได้ เอาเลยทุกคนบ่ควรกัสิเดลาพี่ละน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจหลายๆ พอกันโอกาสหน้าเด้อสบายดี